สวัสดีครับ สวัสดีตอนเที่ยงครับ วันนี้ก็เกี่ยวหญ้าให้งัวนะครับ นี่ครับ หญ้าแบบนี้กินดีอยู่นะครับ นี่ครับ หญ้าไม่รู้ แต่หญ้าหวายยังไม่กินครับ ต้องเอาไว้ตากแดดให้มันเหี่ยวๆก่อนครับ ให้มันแห้งๆ มันถึงจะกินนะครับ เพราะว่ามันแข็งด้วยไม่รู้ นี่ครับ ตัวนี้กินครับ นี่แบบนี้ หญ้าคนละแบบ แบบนี้ไม่กิน กินอิ่มๆ มาท้องป่องนะครับ จับยังไม่ได้ คล้ายๆ ว่ามันไม่อยากให้จับ ตัวนี้ก็ท้องกำลังป่อง กินเยอะ กินจุกมากนะครับ นี่ครับ นี่ตัวผู้ครับ ถ้าอยากให้มันอ้วนก็ต้องให้มันกินบ่อยๆ นะครับ หาหญ้ามาให้มันกินเยอะๆ เออ รอยังล่ะ <laughs> อันนี้หญ้าหวายมันก็ไม่กินนะ นี่เข้าใกล้ไม่ได้ครับ มันไม่อยากเข้าใกล้ มันไม่อยากให้จับ นี่ครับ เห็นไหมครับ คันมากครับ เกี่ยวหญ้าเสร็จก็จะไปอาบน้ำครับ ร้อน คัน คันคายหญ้า ย้ายที่ผูกใหม่ครับ ทุกวันก็จะผูกไว้กอไผ่โน่นครับ พอดีมีขี้เหม็นขี้เหม็นเยี่ยวมัน ก็เลยย้าย มาผูกไว้ตรงนี้ รอให้ ที่เก่าขี้มันแห้งครับ เดี๋ยวค่อยไปผูกใหม่ 2-3 วัน ถ้าเอาไว้ในคอกเลย คอกมันก็แฉะนะครับ ต้องทำคอกให้มันแห้ง ช่วงนี้หญ้าแก่ครับ ไม่ค่อยมีหญ้าอ่อนนะ หญ้าธรรมชาติครับ อ้วนมากนะครับ กำลังป่องขึ้น กินดี เลี้ยงดีกินดี